สวัสดีครับ และนี่ไม่ใช่เซิร์ฟผม มันเป็นเซิร์ฟเพื่อนผม และไม่ทันไรเพื่อนผมแม่งก็โดนซอมบี้ตบตายไปแล้ว ผมก็เลยจะซัดธนูใส่มัน แต่มันนั้นตั้งโล่ไว้ ผมเลยจะซัดมันด้วยกิ่งไม้ แต่ดูสิ่งที่มันเอามาโชว์ใส่ผม แม่เอาซัดไม่กล้าหือเลย และมันก็โยนเหล็กมาให้ผม ผมก็เลยไป craft ของ ผมถามมาแล้วนะว่ามันมีไม้ไหม มันก็บอกว่ามีแต่มันไม่ยอมโยนมาให้ผม ผมก็เลยจัดการแงะบ้านมันแม่งเลย บ้านเพื่อนคือทรัพยากรทุกอย่างครับ คือทุกอย่างที่ไม่ใช่บ้าน หลังจากที่ผมจัดการแงะบ้านมันมาเสร็จเรียบร้อย แล้วผมก็ได้ครับอุปกรณ์มา ผมก็เลยไปจัดการแงะไม้ต่อ และผมก็ได้มาจัดการขโมยเนื้อแกะของมันทำอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นานในที่สุดมันก็มืด ผมก็เลยต้องออกมาฆ่าแกะ และมันก็มีไอ้เขียวมาเปิดผมที่ไม่ใช่ creeper และผมก็จัดการส่งมันไปคุยกับอาควาแมน อาควาหรืออาควานะ โอ้ยช่างมันเถอะลิ้นผมพันหมดละ และในที่สุดผมก็มีทรัพยากรพอที่จะ craft เตียง และแน่นอนผมไม่ได้หาเอง เพื่อนผมมันหาให้ และแน่นอนผมก็ต้องนอนไกลมันสักหน่อยเพราะว่า skin ผมมันเป็นผู้หญิง จริงๆไม่เกี่ยวอะและวันต่อมาผมก็ได้มาขุดเหมือง ผมกำลังหาอยู่ใจเย็นอย่าเพิ่งแซวขุดอยู่นานอยู่ดีๆเพื่อนผมมันก็ลงลงมาตาย แต่ตอนเนี้ยในชีวิตจริงอะผมแม่งจะตายแล้วแม่งหายใจไม่ออกจมูกแม่งก็ตัน หลังจากบอกมันไปชาติกว่าๆว่าให้เปิดพิกัดให้ในที่สุดมันก็เปิดให้ผมโย่มาเล่นเองสี่วันเพิ่งได้เหล็กแค่นั้นนะนะ แต่ช่างมันเถอะเพราะผมทำได้แย่กว่ามันเยอะ และในที่สุดหลังจากที่ขุดมาโคตรจะนาน ผมก็ได้มาเจอกับถ้ำเอ่อแต่ถ้ำนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร งั้น แค่ถ้ำปกติแล้วกันแหม่ลงมาเจอถ้ำแบบนี้ มันก็ต้องมีขุดแร่กันบ้างสิ ก็มีแวะมาขุดทองบ้าง แต่ในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินกลับนั้น เรียบร้อยครับกับจุด save และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแหละบ๊ายบายฮะแน่ยังจริงๆคือยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิป ต่อไปคือคลิปที่อยู่ดีๆเซิร์ฟมันก็ขึ้นมาผมก็เลยกดเข้ามาเลย และผมก็ได้มาเจอกับพี่คนนี้สตีฟนั่นเอง จริงๆ คือเข้ามาแล้วไปเกิดในป่า แล้วผมก็วิ่งตามพี่แกมาเพราะผมเห็นอยู่ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นพี่หรือน้องเพราะว่าผมไม่ได้ถามมอไว้ ตอนแรกที่ผมวิ่งตามพี่แกมา ผมวิ่งไปตีพี่แกไว้แล้วพี่ก็หยิบดาบออกมาขู่ผม และแม่งโคตรจะเป็นอะไรที่ฮาดีแล้วมั้ง คือตอนนั้นมันฮานะเว้ย ตอนนี้มันรู้สึก ไม่รู้ดิมันไม่เห็นภาพอะ หลังจากนั้นผมถามพี่แกไปว่าใครอะ และพี่แกก็ไม่ตอบผม และไม่มี reaction อะไรเลย และอยู่ดีๆก็มีคนพิมพ์กลับมาว่ามึงอะใครแต่ไม่ใช่พี่ที่ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้นะ เป็นอีกใครอีกคนนึงเนี่ยแหละที่เข้าเซิร์ฟมาหลังจากผม ผมก็เลยพิมพ์บอกไปว่าเห็นเซิร์ฟมันขึ้นมาก็เลยเข้ามา และหลังจากที่ผมทำอะไรอยู่นาน พี่แกแม่งไม่มีแบบการพิมพ์หรือการเดิน หรือการทำอะไรทั้งสิ้น ไม่มีแม้กระทั่งการขยับ ผมก็เลยซัดพี่แกไปทีหนึ่ง และเหมือนพี่แกจะขยับ ใช่พี่แกขยับ และหลังจากนั้นดูเหมือนว่าพี่แกเพิ่งจะนึกได้ว่าพี่แกต้องขยับ และผมไม่รู้ว่าพี่แกเป็นอะไร พี่แกแม่งแบบแบบมีการเล่นอะไรเลยอ่ะ ผมก็เลยไปจ้องหน้าพี่แก ผมไม่รู้นะว่าอีกคนนึงอยู่ไหน แต่ที่แน่ๆคือเขายังไม่ออก และหลังจากที่ผมดูท่าทีอยู่นาน พี่หรือน้องคนนี้เขาก็ไม่มีการขยับอยู่ดี เออมีการแบบส่ายหน้านิดนึง แล้วก็มองหน้าผม คือมันเป็นการแบบขยับเล็กๆน้อยๆอ่ะเออ คือแบบมันไม่เหมือนผู้เล่นทั่วไปสักกระเท่าไหร่นะ และหลังจากผมป่วนเขาอยู่นานในที่สุดเขาก็พิมพ์มาแล้ว เขาพิมพ์มาว่าเดี๋ยวมาเล่นนะ คือที่ต้องพูดช้าๆไม่ใช่อะไรนะลิ้นมันพันก่อนหน้านี้ และเห็นนิ่งๆแบบนี้ไม่ใช่อะไร คือพี่แกกดออกไปแล้ว และผมก็อยู่ได้อีกไม่นานหรอก ผมก็เลยจะพิมพ์บอกพี่แกไปโอเค เออทำไมผมรู้สึกแปลกๆอ่ะเรียบร้อยครับ แต่คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปแล้วบาย